ส่วนที่ทำการกำนันตำบลบาโงยซิแน หมู่ที่ 2 อำเภอยะหาจังหวัดยะลา อำเภอยะหาจังหวัดยะลานะคะก็ได้มีการจัดประชุมสภาสันติสุขตำบล โดยมีนายสุรชัยเจริญสุข ปลัดตำบลบาโงยซิแน กำนันผู้ใหญ่บ้านตำรวจทหารครู ผู้นำศาสนา และหน่วยงานท้องถิ่นทุกภาคส่วนเข้าร่วม เพื่อที่จะร่วมการหารือแนวทางป้องกันและแก้ไขปัญหากระท่อมและยาเสพติดในพื้นที่ ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนำร่อง 4 ตำบล ที่คณะขับเคลื่อนกระบวนการพูดคุยสันติสุขระดับพื้นที่จังหวัดยะลา หรือคพท.ยะลากำลังดำเนินการอยู่ โดยมุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างกลไกจากระดับชุมชน ใช้สภาสันติสุขตำบลเป็นศูนย์กลางในการแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนแนวทาง และการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน ทางด้านนายอิฟาน ตอแลมา ประธานคพท.ยะลาก็ได้เปิดเผยว่าบาโงยซิแนนะคะถือว่าเป็นพื้นที่ที่สำคัญในการพัฒนาโมเดลแก้ปัญหากระท่อม โดยจะมีการประชุมชาวบ้านกว่า 50 คน เพื่อที่จะร่วมคิดและกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างเป็นรูปธรรม พร้อมกับตั้งเป้าให้เป็นพื้นที่นำร่อง สามารถพัฒนากระบวนการต้นแบบและขยายผลไปยังตำบลอื่นๆได้ในปีหน้า โดยมีสอบต.เป็นหน่วยงานสนับสนุนหลัก